สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้นะคะฝนนำเรื่องราวคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในปี 1982 จะเป็นอย่างไรคะถ้าวันหนึ่งยาที่เรารับประทานคุ้นเคยอยู่เป็นประจำนั่นก็คือยาแก้ปวดยี่ห้อไทเลนอลอยู่ๆก็มีคนกินไทเลนอลแล้วเสียชีวิตซึ่งเหตุการณ์อันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่แล้วก็เกิดขึ้นจริงณเมืองชิคาโกค่ะย้อนกลับไปนะคะในเดือนกันยายนปี 1982 ได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่เกิดขึ้นณเมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาข่าวนี้ทำให้โด่งดังไปทั่วโลกรวมถึงสร้างความหวาดผวาให้แก่ผู้คนถึงความปลอดภัยในการบริโภคสินค้าที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมีคนร้ายค่ะได้เปลี่ยนยาไทเลนอลนะคะซึ่งเดิมทีค่ะเป็นแบบแคปซูลโดยเขานั้นได้เพิ่มเติมไซยาไนด์ลงไปซึ่งแน่นอนค่ะว่ายาไซยาไนด์ถ้าได้รับประทานเข้าไปแล้วยากมากในการที่จะรอดชีวิตมาได้เหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง7คนด้วยกันในเขตชิคาโกแต่ข้อดีของเหตุการณ์นี้นั่นก็คือเราได้เห็นการรับมืออันเยี่ยมยอดของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจนกลายมาเป็นกรณีศึกษารวมไปถึงเป็นแบบอย่างให้แก่บริษัทอื่นๆไปทั่วโลกการฆาตกรรมที่พลิกโฉมรูปแบบบรรจุภัณฑ์ยาไปตลอดกาลเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้10นาทีคดีดังจะค่อยไล่เลียงให้ฟังกันค่ะณวันที่29กันยายนปี 1982 ค่ะจู่ๆก็มีเหยื่อรายแรกเธอคนนี้มีชื่อว่าแมรี่เคนเลเนอร์ซึ่งเธอเป็นเด็กหญิงวัย 12 ปีได้เสียชีวิตทันทีหลังจากรับประทานยาไทเลนอลแบบแรงพิเศษไปต่อมาในวันเดียวกันนั้นเองอดัมเจนัสที่อยู่ในระแวกเดียวกันกับผู้เสียชีวิตรายแรกก็เกิดอาการชักหลังรับประทานยาชนิดเดียวกันเข้าไปเขาถูกส่งไปที่โรงพยาบาลท้องถิ่นแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นไม่ทันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะทำการพิสูจน์หรือสอบสวนถึงที่มาที่ไปของการเสียชีวิตทันใดนั้นค่ะก็มีเหยื่อรายที่3เกิดขึ้นเขาคือสแตนลีย์เจนัสน้องชายของอดัมเจนัสที่เสียชีวิตไปก่อนหน้ารวมไปถึงเทลิซาเจนัสภรรยาของสแตนลีย์ก็เสียชีวิตตามกันหลังจากรับประทานยาไทเลนอลไปเพียงไม่กี่วันจากอดัมเสียชีวิตโดยเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ตำรวจเริ่มปฏิปต่อและเชื่อมโยงการเสียชีวิตที่แปลกประหลาดนี้เพราะผู้เสียชีวิตทั้งหมดเกิดจากการรับประทานยาแคปซูลไทเลนอลซึ่งถูกเจือด้วย ยาไซยาไนด์นั่นเอง โพแทสเซียมไซยาไนด์นั้นเป็นสารพิษที่ทำให้ร่างกายมีภาวะขาดเลือดเป็นกรดแลคติก เนื้อเยื่อจะไม่สามารถใช้ออกซิเจนจากเลือดได้ จนทำให้ผู้ได้รับสารพิษหมดสติ และสุดท้ายจะเสียชีวิตจากภาวะพร่องออกซิเจน ตำรวจนะคะมีการขับรถออกประกาศให้ประชาชนได้รับทราบผ่านเครื่องกระจายเสียง มีการแจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านสถานีวิทยุรวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ให้ทุกคนหยุดซื้อและหยุดรับประทานยาไทลินอลทันที แต่มันก็สายเกินไปสำหรับใครบางคนค่ะ แมรี่ แม็กฟาร์แลนด์รวมไปถึงพอลล่าพรินซ์และแมรี่เลเนอร์ ทั้ง 3 คนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และได้เสียชีวิตในวันเดียวกันกับที่มีการเริ่มประกาศแจ้งเตือน ซึ่งผลการชันสูตรทั้ง 3 คนก็ตรงกับผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้ทั้งหมด การเสียชีวิตของทั้ง 7 คนนะคะ ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศ มันสร้างความหวาดกลัวไปทั่วจนชาวอเมริกันต่างสงสัยว่าต่อจากนี้จะสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์ที่คุ้นเคยที่ถูกวางอยู่บนชั้นของร้านขายยาหรือร้านขายของชำได้อย่างไร แน่นอนค่ะว่าพอมันเป็นคดีก็ต้องมีการสืบสวน การสืบสวนนั้นเริ่มต้นขึ้นจากสำนักงานสอบสวนกลางหรือ FBI ข้อสันนิษฐานแรกก็คือยาพิษนี้ถูกใส่มาตั้งแต่กระบวนการผลิตที่โรงงานหรือไม่แต่สุดท้ายแล้วคำถามนี้ก็ถูกตัดลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะแต่ละขวดที่คราบชีวิตผู้คนไปล้วนมาจากโรงงานผลิตคนละที่กัน อีกทั้งกระบวนการผลิตที่อยู่ในชั้นความลับและมีมาตรการป้องกันอย่างหนาแน่น จึงทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนภายนอกหรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องพยายามเข้าไปและสามารถใส่โพแทสเซียมไซยาไนด์ลงไปในแคปซูลไทลินอลได้ในช่วงของการบรรจุ ข้อสันนิษฐานที่ 2 ก็คือมีการซื้อไทเลนอลแล้วไปดัดแปลงใส่ยาโพแทสเซียมไซยาไนด์ลงไปในแคปซูล จากนั้นก็นำมาสลับกับตัวที่ตั้งอยู่ภายในร้านค้าตอนที่ไม่มีใครเห็น โดยข้อสันนิษฐานนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดถ้าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กระบวนการผลิตไทเลนอล ดังนั้นช่องโหว่ที่สามารถสร้างสถานการณ์นี้ได้มากที่สุดก็คือร้านค้านั่นเอง เจ้าหน้าที่คาดว่าฆาตกรไม่มีเหยื่อที่ชัดเจน และมีเจตนาเพียงแค่อยากจะฆ่าใครก็ได้ ใครก็ตามที่โชคร้ายหยิบไทเลนอลขวดนั้นไปนั่นเอง ผู้ต้องสงสัยรายแรกของคดีนี้นั่นก็คือเจมส์ ลิวอิส ซึ่งเขาเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านภาษี เขาได้เขียนจดหมายไปถึงผู้ผลิตยาในเดือนตุลาคมปี 1982 โดยในจดหมายระบุว่าเขาจะหยุดการฆ่า หากเขาได้รับเงิน 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การกระทำที่โง่เขลาของเจมส์ ลิวอิสทำให้เขาถูกจับและนำตัวไปสอบสวนในทันที และจากการสืบสวนก็พบว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นเขายังคงอาศัยอยู่ในนิวยอร์กกับภรรยา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้เป็นฆาตกรที่แท้จริง แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เจมส์ ลิวอิสนั้นก็ถูกตัดสินให้จำคุก 12 ปีในข้อหากรรโชกทรัพย์ เขาถูกปล่อยตัวออกมาในปี 1995 ในปี 2010 ค่ะ เขาได้เขียนนวนิยายนะคะ โดยเรื่องราวที่เขาเขียนนั้นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่งที่สร้างสถานการณ์เลวร้ายต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว แต่สุดท้ายแล้วแม้แต่ FBI ก็ยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดที่แท้จริงได้จนมาถึงปัจจุบัน โดยจากวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันบริษัทผู้ที่ผลิตนะคะ ก็ได้ออกมาแก้สถานการณ์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมยา เครื่องมือแพทย์และสินค้าอุปโภคบริโภค อีกทั้งเป็นบริษัทซึ่งผลิตไทเลนอลออกมาจัดจำหน่าย คำสั่งแรกของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั่นก็คือให้ทำการเรียกเก็บขวดไทเลนอลทั้งหมดกลับคืนมา รวมทั้งสิ้น 31 ล้านขวดทั่วประเทศ มูลค่าในคำสั่งในครั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ประมาณ 100 ล้านดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินในปัจจุบันนะคะ ก็ประมาณ 8,300 ล้านบาท และบริษัทนะคะก็ยังได้สั่งถอดโฆษณาทางโทรทัศน์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับไทเลนอลออกไป พวกเขาเริ่มสร้างความไว้วางใจใหม่จากศูนย์ค่ะ เนื่องจากมันสูญเสียไปจากตัวบรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำสารพิษไซยาไนด์เข้าไปอยู่ในยาได้ อารัน ฮิลเบิร์กนะคะ ซึ่งเขาเป็นที่ปรึกษาด้านการสื่อสารและการสร้างแบรนด์ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ก็ได้บอกว่าเมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้นเรามักไม่โดนสังคมตัดสินจากตัวสาเหตุของปัญหา แต่เราจะถูกตัดสินว่าเราตอบสนองต่อวิกฤตนี้ได้อย่างไรบ้าง 6 สัปดาห์หลังจากเกิดวิกฤตค่ะ บริษัทได้ทำการระดมสรรพกำลังเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาในครั้งนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นสำลีในตัวบรรจุภัณฑ์ ซีลฟอยล์ ฝากันเด็กเปิด แถบพลาสติก อย่างที่เราเห็นกับตัวขวดยาในปัจจุบันค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันถูกคิดและสร้างขึ้นหลังจากวิกฤตในครั้งนี้ พวกเขาทุ่มเงินเพื่อเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เป็นรูปแบบใหม่ และรีบนำกลับมาจัดจำหน่ายทันที ในปีถัดมานะคะ ไทเลนอลนั้นได้มีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ของยานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตัวแคปซูลนั้นมันสามารถแกะแล้วเปลี่ยนตัวยาข้างในได้ บริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ได้ทำเป็นยาในรูปแบบเม็ดที่เราใช้อยู่กันในปัจจุบัน เพียงไม่กี่ปีค่ะ การถูกมองว่าเป็นเหยื่อผู้โชคร้าย จอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็สามารถพลิกเกมกลับมาได้ กลายเป็นบริษัทที่สังคมมองว่าเป็นบริษัทตัวอย่างของความรับผิดชอบต่อองค์กรและประชาชน นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตนะคะที่นำมาฝากกันกับ 10 นาทีคดีดังในวันนี้ค่ะก่อนจะหมดเวลาในวันนี้นะคะก็ฝากช่องสักนิดนึงค่ะ RMUTP LIVE นะคะฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงพิมพ์พูดคุยให้กำลังใจแอดมินของเรากันได้นะคะอยากจะบอกว่าทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นติหรือชมหรือแนะนำอะไรเข้ามานะคะฝนอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆแต่ว่าตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ขออภัยนะคะเนื่องมาจากว่าทำงานในส่วนราชการก็มีหน้าที่อื่นๆที่ต้องรับผิดชอบกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ